F เลขทำครับถ้าอายุเยอะมันแพง สัญญาเพิ่มเติมเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็ปรับเพิ่มตามช่วงอายุแล้วทุกยี่ห้อเหมือนกันหมด แต่ไอ้ทุนประกันหลักเนี่ยที่เป็นเงินเก็บเนี่ยเราควรจะรีบมีนะครับ โอเคบอ อ่ะเงื่อนไขต่อบอกอีกคุณลูกค้าเนี่ยสามารถดูวิดีโอ สามารถ CF สามารถ พิมพ์ในคอมเมนต์ในช่องแชทไม่ต้องทักแชทก็ได้แชทมันอาจจะช้าแล้วตอนนี้ช้าแล้ว ช้าแล้วเห็นปัญหาไงเลยรู้ว่าช้า <laughs> พอทักแชทมาตอบแชทเลยไร้สาระเริ่มไร้สาระ มันไม่นำไปสู่การที่จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ มันไม่นำไปสู่การปิดการขาย เพราะสุดท้ายมึงก็ขอดูรายละเอียดเยอะแยะกูก็ไม่อยากจะทำส่ง เพราะฉะนั้นดูรายละเอียดเลย ที่นี่รายละเอียดที่นำเสนอหน้าเพจหน้าเฟซเนี่ย ไม่มีที่ไหนชัดเจนเท่านี้แล้วครับ ดูรายละเอียด แล้วคุณพิมพ์รหัสตามด้วยอายุของคุณนะ ในช่องแสดงความคิดเห็น สมมุติผมดูไลฟ์สดตัวนี้อยู่ ผมเห็นแบบ happy เนี่ย happy ตัวนี้อุ้ยชอบแบบนี้ คุณพิมพ์ในช่องแสดงความคิดเห็นตามด้วยอายุเลย เช่นทุนประกัน200,000ผมอายุเท่าไหร่35 ปีเนี่ย ก็พิมพ์ตัวไหน H P เลข3แล้วก็ผู้ชายก็ตัว M ผู้หญิงก็ตัว W อายุเท่าไหร่35เนี่ย ถ้าพิมพ์ปกติทุนประกันจะ200,000ต้องการทุนประกัน400,000ใส่เครื่องหมายเท่ากับเลข2โอเคไหมเนี่ยในช่องแสดงความคิดเห็น ตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะว่ามันตึ้ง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 กูเร็วมากโอเคไหมทักแชทจะไม่ตอบแล้วทีเนี้ย โอเคปะ เห็นเขาบกพร่องไง เห็นเขาบกพร่องไงเห็นปะเห็นปะเยอะแยะมากมายเลย ยิ่งเนี้ยอันนี้เห็นแล้วมันมีระบบ automatic นะกดมาดูจ้า พอมึงดูรายละเอียดสินค้าปุ๊บปั๊บยิ่งปุ้งตุ้งตุ้งเห็นไหมยิ่งเยอะแยะเลยกว่าเดิมอีก เห็นไหม มันจะยิ่งทักท้วงขึ้นหนักกว่าเดิมอีก ถ้าอัพโหลดสลิปยิ่งแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวนอนหลับอยู่ก็ฟื้น <laughs> แจ้งเตือนเข้ามือถือผมแท็บเล็ตต่างๆ ถ้าคุณลูกค้าอัพโหลดสลิปคุณลูกค้าอะไรต่างๆเกี่ยวกับไอ้แบบ เห็นไหมรายละเอียดคุณลูกค้าเห็นก่อนเลย มันไม่มีที่ไหนชัดเจนเท่านี้แล้วแบบกี่บาทอะไรไงเห็นก่อนอย่างนั้นบำนาญเพิ่มพูนตัวนี้เนาะมีบำนาญด้วยมี happy ด้วยอย่างเงี้ย เนี่ยรายละเอียดขั้นแรกลูกค้าเข้าใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลอง F ดูครับไม่บอกให้ซื้อนะลอง F ดูจะรู้ว่ามันชัดเจนจะรู้ว่าที่นี่ละเอียดสุดจะรู้ว่าที่นี่เป๊ะที่สุดในประเทศไทยจะรู้ว่าข้อมูลทุกอย่างเป็นข้อมูลที่แท้จริงและเป็นเรื่องจริงที่ตัวคุณลูกค้าทุกคนต้องเจอแล้วดูหน้า ปิดจะเลิกละจะนั่นแหละกี่โมงละโอ้เที่ยงละ แล้วผมเชื่อครับ ว่า คนไทยมากกว่า 60% แม้แต่ตัวคุณก็ไม่ได้วางแผนรองรับตรงนี้ครับ